สวัสดีค่ะ ณ เวลานี้เราก็อยู่กับช่อง Bestie Girl Channel วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ใกล้บ้านกันดีกว่า เริ่มกันที่แรกนะคะ ร้านมีชื่อว่า มายสวีทคาเฟ่ นั่นเอง มาถึงนะคะก็สามารถจอดรถไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนใครที่นำรถยนต์มานะคะ ด้านฝั่งตรงข้ามของร้านมีให้จอดไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ เข้ามาในร้านก็บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เพราะต้นไม้เยอะมาก นี่เป็นบรรยากาศภายนอกของร้านนะ ใครที่อยากจะนั่งรับลมเย็นชิลๆก็นั่งได้เลยจ้าด้านนอก หรือใครอยากจะลงไปนั่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำนะคะ ก็ไปนั่งได้เลย ส่วนช่วงนี้นะคะ น้ำยังไม่ค่อยมีนะ ก็จะเห็นแต่หาดทรายนั่นเอง ต่อมานะคะ บรรยากาศภายในร้าน แอร์ก็เย็นสบายนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ แสงเนี่ยดีมากๆเลย ก็สำหรับใครนะคะที่อยากสั่งอาหารสามารถเดินขึ้นบันไดแล้วเปิดประตูเข้าไปหาพี่เจ้าของร้านเพื่อสั่งอาหารได้เลยนะคะ เราสองคนนะคะ สั่งเครื่องดื่มกันคนละแก้วนะ รสชาติก็ถือว่าอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากๆเลย มาลองชิมกันได้นะ มาต่อกันที่ร้านที่2 มีชื่อว่าสวนพร้าวคาเฟ่นะคะ บรรยากาศก็จะมีต้นไม้เยอะอีกแล้ว แล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำอีกเช่นกันนะคะ ร้านนะคะก็สามารถเปิดประตูแล้วเข้าไปเลือกดูเมนูเพื่อสั่งอาหารได้เลย นี่นะคะก็จะมีทางเดินไว้สำหรับเดินไปเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปได้ด้วย มาเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันบ้างดีกว่า ภายในร้านนะคะก็แอร์เย็นฉ่ำมาก มีน้ำเปล่าบริการด้วย แต่ว่าบริการตัวเองนะ และเราสองคนนะคะก็สั่งชาเขียวมะนาว แล้วก็สตรอเบอรี่โซดา แล้วก็เฟรนช์ฟรายชีสนะคะ มาทานรสชาติก็อร่อยถูกใจจ้า นี่นะคะก็จะเป็นทางเดินที่เดินต่อออกมาจากตัวร้านนะคะ ที่เราไปสั่งเมนูอาหารเมื่อกี้นี้นะคะ ใครนะคะที่อยากมาถ่ายรูปก็มาถ่ายได้เลย เพราะว่ามุมตรงนี้นะคะ แสงเข้าบอกเลยถ่ายแล้วขาวผิวเนี่ยเนียนสวยมากแน่ๆสำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบบรรยากาศนั่งอยู่ในร้านนั่งตากแอร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ออกมานั่งข้างนอกได้นะ รับลมเย็นๆ หรือถ้าวันไหนร้อนไม่มีลมเนี่ย ร้านก็มีพัดลมเปิดให้ แล้วก็เราลงบันไดมาตรงนี้นะคะ ก็เวลาเดินระวังระวังหน่อยนะ เดี๋ยวสะดุด และนี่นะคะก็มีห้องน้ำกระจกห้องน้ำเนี่ยใสกิ้งบอกเลย ส่องดูความสวยของตัวเองได้เลย ข้างล่างร้านนะคะ ก็จะมีศาลาสำหรับนั่งทานอาหารได้นะ วิวก็คือติดกับริมแม่น้ำเลย มีน้ำไหลตลอด หรือใครอยากเล่นน้ำก็เล่นได้นะ <laughs> ไม่ว่าแต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีใครมาเล่นหรอก เราสองคนนะคะ ก็ถ่ายรูปกันเพลินมากจนร้านปิดเลย แต่พี่เจ้าของร้านก็ใจดีมากเลยนะคะ ปล่อยให้เราถ่ายรูปกันไปอย่างนั้นแหละ และแล้วก็ได้เวลาโบกมือลาสถานที่แห่งนี้แล้วสินะ ได้เวลาไปที่ต่อไปกันแล้ว ไปกันเลย อ๋อ ลืมบอกไป ใครนะคะที่อยากจอดรถหน้าร้านเนี่ยก็มีที่ให้จอดสำหรับรถจักรยานยนต์นะ ส่วนใครอยากจอดรถยนต์ก็ตรงข้ามร้านเลยจ้า และที่สุดท้ายก็มีชื่อว่าสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี หรือเราจะเรียกกันสั้นๆว่าสะพานแขวนค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะชอบมาถ่ายรูปกันเวลาเย็น เพราะเป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย วิวก็จะสวยมาก เป็นวิวของแม่น้ำปิงนั่นเองนะคะ ใครที่เดินบนสะพานเหนื่อยแล้วก็สามารถเดินไปซื้อขนมซื้อเครื่องดื่มซื้อน้ำอะไรต่างๆมากมายได้เลย อยู่ฝั่งตรงข้ามสะพาน แค่เดินข้ามถนนไป แต่ตอนข้ามถนนเนี่ยดูรถดีๆนะ เพราะตอนเย็นรถเยอะมาก สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวตามพวกเรานะ เดี๋ยวกานต์เนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ไปกดดูได้เลย